พี่ๆครับลิเวอร์พูล แพ้ครับแพ้ ครับ
ตื่นเอามาเอาแต่เช้าเลยอะฮะ
ใช่
เดี๋ยวแมนยูก็แพ้คืนนี้ แมนยูแพ้แน่ ลิเวอร์พูลแพ้ครับ 3-2 ครับ ต้องเอาลูกมานั่งด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเดือดเกินไป เกิดอะไรขึ้นในเกมนี้บ้าง ติดตามได้ใน เจาะตลาดสาดข่าว สาดข่าวอะไร หง
สาขาเป็ด
สาด พี่เทน หง
เป็ด
หง
เป็ด
พี่เทนหง
เป็ด
ใครสอนวะเนี่ย หง
เป็ด
เป็ดอะไรบอกว่าหง โอ้ย ไปเลย อัปเดตข่าวลิเวอร์พูลแบบเจาะลึกโดยแฟนหงส์เพื่อแฟนหงส์เจาะตลาดสาดข่าวหงส์กับเกมเอง จองและรับรถ All New Suzuki Fronx วันนี้ รับสิทธิ์ซื้อแพ็กเกจบำรุงรักษารถยนต์ 7 ปี ในราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 2,990 บาท พร้อมรับข้อเสนอผ่อนสบายเพียงเดือนละ 6,852 บาท รับโปรสุดคุ้มได้แล้ววันนี้ ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2569 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือ www.suzuki.co.th โล่งสบายสำหรับน้องชายต้องไข่ทริมเมอร์ เครื่องเล็มขนน้องชายไข่ทริมเมอร์จากแบรนด์ไข่กูมิงด้วยนวัตกรรม Safe Tech ปลอดภัยสำหรับน้องชายคุณ ไม่บาด ไม่คัน ไม่เป็นตอ The Lick Sensitive Cream for Men ครีมทาไข่แห้งตัวช่วยดีๆสำหรับผู้ชายอย่างเรา เพื่อดูแลจุดซ่อนเร้น เนื้อครีมที่แห้งเป็นแป้งสบาย ลดความอับชื้นได้ยาวนาน พกง่าย ใช้หลังอาบน้ำหรือก่อนออกไปทำกิจกรรม ทาเมื่อไหร่ก็มั่นใจ The Lick always unique always confident ช็อกอยู่ฮะ ยังช็อกอยู่ว่าเมื่อกี้ลูกไปเอามาจากไหน งงว่ะอ่ะเอาเป็นว่าสาขาหงส์ครับทุกคนครับ Welcome to สาขาหงส์นะฮะก็เอาบนโอ้โหพูดไม่ถูกเลยกูไปสอนลูกยังไงวะเนี่ย ไม่เคยสอนลูกนะครับคำนี้ไม่เคยสอนอันนี้พูดจริงๆนะฮะไม่รู้เขาไปเรียนรู้มาจากไหนเหมือนกันแต่ว่าอ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่านะฮะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนครับขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไปก่อนสำหรับคนที่รู้สึกไม่พอใจกับฟอร์มการเล่นของทีมนะครับอย่างแรกสุดประเด็นแรกสุดครับฟอร์มหมาไม่แดกครับเกมเยือนบอร์นมัธวันนี้อาร์เนอร์จัด11ตัวจริงแบบขัดใจแฟนบอลนะครับเพราะว่าทุกตำแหน่งเนี่ยเหมือนเดิมประตูเป็นอลิสันเบเกอร์แนวรับเป็นฟริมปงโกเมสฟานไดกลาง 4 คนเนี่ยมีกราเฟนแบชครับแม็กอลิสเตอร์สวอสไลเวียตคู่กองหน้าเป็นโมซาร่าและอีกคนหนึ่งคือคนที่ดูจะขัดใจแฟนบอลเพราะว่าอาร์เนอร์เนี่ยเลือกส่งกักโปลงแทนเอกิติเก้ในเกมนี้ครับแล้วก็ drop หน้าเป้าคนเดียวของทีมส่งปีกซ้ายลงมานะครับเกมก็เริ่มไปเรียกได้ว่าทรงๆทั้ง2ทีมนะครับแต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยหยุด press แค่ไม่นานกลายเป็นว่าโดนเล่นงานทันทีบอลยาวจากแดนหลังของบอร์นมัธครับเข้ามาในกรอบเขตโทษฟานไดสกัดบอลไม่ดี แล้วก็ติดประมาทปล่อยให้อเล็กซ์สกอตตวัดกลับมาได้ แล้วก็เป็นเอวานนิลสันยิงเข้าไปในที 26 เจ้าบ้านนำ 1-0 นะครับหลังจากนั้นครับโกเมสก็เจ็บจากจังหวะนี้และลิเวอร์พูลก็ต้องเล่น 10 คนถึง 10 นาที จนมาเสียประตูที่ 2 นะครับ เป็นบอลจากแดนหลังอีกครั้งที่แทงให้คิมิเนสเนี่ยนะครับหลุดไปยิงผ่านมืออลิสซงเบเกอร์เข้าไปหนีห่างเป็น 2-0 ครับซึ่งลูกนี้ VAR ตีเส้นว่าไม่ล้ำหน้านะครับแล้วก็เป็นความพลาดแบบสุดที่ลิเวอร์พูลนั้นไม่ยอมเตะบอลทิ้งเพื่อให้เอนโดเนี่ยเปลี่ยนตัวเข้ามาก่อน ซึ่งมีรายงานนะครับว่าจังหวะนี้อาร์เนอร์เนี่ยบอกให้ลูกทีมเตะทิ้งแล้วแต่ว่านักเตะเนี่ยไม่ได้ยอมทำนะครับก็เอาเป็นว่าฟานไดก็ออกมาพูดหลังเกมเหมือนกันนะก็บอกว่าแบบมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะแล้วก็พวกเราตัดสินใจจะครองเกมต่อสุดท้ายก็เป็นอย่างนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดมากๆนะครับที่ลิเวอร์พูลไม่ยอมเตะบอลทิ้งนะครับทีนี้ครับลิเวอร์พูลก็มาบุกต่อจะมาได้ลูกเตะมุมครับโซโบเปิดบอลเข้ามาให้ฟานไดนะครับ6ไล่มาเป็น 2-1 จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้เริ่มครึ่งหลังครับลิเวอร์พูลพยายามทำเกมบุกเข้าใส่บอร์นมัธเรื่อยๆนะครับอาร์เนอร์ก็พยายามแก้เกมแล้วแก้เกมอีกส่งตัวรุกลงมาบ้างถอดคนนี้คนนี้ออกไปบ้างแล้วพอถอดกักโปออกครับส่งริโอลงมาเจ้าหนูริโอก็มาเรียกฟรีคิกได้และกลายเป็นว่าซาร่าเขี่ยบอลเปลี่ยนจุดให้โซโบยิงฟรีคิกเข้าไปอย่างสวยงามตีเสมอเป็น 2-2 ครับหลังจากนั้นในเกมก็บี้กันไปกันมานะครับทั้งสองฝั่งลิเวอร์พูลมีลุ้นเหมือนกันนะครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในที่สุดท้ายเนี่ยบอร์นมัธก็ได้ทุ่มเข้าไปในกรอบเขตโทษบอลชุลมุนชุลเกครับแล้วก็กลายเป็นว่าแอดลี่ยิงเข้าไปเป็นประตูชัยให้บอร์นมัธชนะ 3-2 ครับลิเวอร์พูลไม่ชนะใครมา 5 เกมติดแพ้ 1 เสมอ 4 ห่วยแตกสัสๆเลยครับ <laughs> กูงงมากว่ามึงทำอย่างนี้ได้ยังไงวะ <sighs> ประเด็นที่ 2 ครับจุดเริ่มต้นของความพังพินาศนะครับก่อนจะด่าไปถึงอาร์เนอร์ครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาก่อนว่าในช่วง 20 นาทีแรกเนี่ยลิเวอร์พูลไม่ได้เป็นรองทางบอร์นมัธเลยนะครับรูปเกมดูดีนะครับมีจังหวะให้ได้ลุ้นอาจจะไม่ได้มากแต่ก็ได้ต่อบอลเข้าสู้ครับแล้วก็ได้หาช่องทำเกมรุกเข้าใส่แต่ว่าที่เด็ดที่ขาดในที่สุดท้ายเนี่ยมันไม่ได้ครับก็เพราะว่าง่ายๆเลยนะครับมึงเอาดานโซโวของทีมไปนั่งอยู่ข้างสนามกูงงจัดเลยทีนี้ทุกอย่างมันก็เริ่มต้นจากสิ่งที่เรียกว่าความประมาทเลินเล่อของนักเตะที่เราเรียกว่ากัปตันทีมนั่นแหละครับฟานไดที่เป็นผู้นำของแนวรับครับดันประมาทแล้วก็เหวอแดกซะเองนะครับมันไม่มีอะไรเลยครับจริงๆฟานไดเนี่ยเตะโดนไม่ดีก็จริงแต่จังหวะที่อเล็กซ์สกอตตวัดกลับเข้ามาได้เนี่ยคือดันไปย่ามใจคิดว่าบอลจะออกแล้วก็ไม่ตามไปบางมุมสุดท้ายครับนักเตะเขามีใจสู้ครับแล้วก็ตวัดกลับมาเห็นไหมครับว่าความประมาทของคุณเนี่ยเป็นบ่อเกิดของความผิดพลาดและนำไปสู่การเสียประตูหลังจากนั้นเนี่ยก็ยังมีหน้าประตะโกนว่าเพื่อนที่ไม่ press แดนบนปล่อยให้เซเนซี่ได้โยนง่ายๆอีกคือแน่นอนฮะคุณจะด่าใครก็ได้แต่ลืมด่าตัวเองด้วยส่วนความชิบหายที่2นะครับก็คืออาการบาดเจ็บของโกเมสครับที่ไปปะทะกับอลิซงเบเกอร์ซึ่งมันก็เกิดจากความต้องการที่จะไปสกัดลูกประมาทของฟานไดแล้วก็ต้องออกจากสนามไปโกเมสเจ็บแบบ ซวยชิบหายเพราะว่าความประมาทเลินเล่อที่ทำให้ลิเวอร์พูลเสียทั้งประตูแล้วก็เสียทั้งนักเตะออกไปความชิบหายที่3ก็เกิดขึ้นทันทีครับเมื่อเหลือ10คนแล้วมึงก็ยังไม่เลือกที่จะเตะออกแล้วก็เอาเอนโดลงมาลุยส์สติลเปิดเผยนะครับบอกว่าทั้งอาร์เนอร์ทั้งทีมงานเนี่ยตะโกนบอกปากเปียกปากแฉะจนเสียงหายว่าเตะบอลทิ้งเพราะกูจะส่งเอนโดลงไปแต่ถ้าเตะสนามครับไม่รู้ผีหาซาตานตัวไหนมันเข้าสิงครับแม่งไม่ยอมเตะทิ้งครับถ้ากูเป็นอาร์เนอร์บอกตรงๆนะกูบ้าตายห่าสั่งแล้วมันไม่ฟังในไอเวรสุดท้ายครับคุณไม่ยอมหยุดเกมแล้วก็โดนไปประตูที่2มันก็กลายเป็นความชิบหายที่ทำให้เกมนี้มันยากขึ้นจากที่ตาม 1-0 เนี่ยก็กลายเป็นตาม 2-0 โอเคถึงแม้ว่าฟานไดจะแก้ตัวได้ก็จริงจากประตูตีไข่แตกแต่สุดท้ายคุณคือผู้นำคุณคือจิตวิญญาณในสนามนะครับเรื่องแบบนี้คุณก็ต้องรับไปด้วยและปัญหาการทำหน้าที่ของเจ้าตัวก็ดูจะมี มากขึ้นเรื่อยๆกับปัญหา error ส่วนตัวนะครับท้ายเกมที่โดนประตู 3-2 ก็มาจากความโลกความลนความไม่มีระเบียบในแนวรับนั่นแหละครับที่ทำให้เกิดอะไรแบบนี้โดนชนไปหนึ่งทีที่เหลือก็คือยืนดูเพื่อนเล่นละคือมึงเป็นกัปตันเพื่อน มึงเป็นพี่ใหญ่อยู่ในสนามกันครบเลยพวกนักเตะ senior นะทั้งฟานไดซาร่าล็อบโบอาริซอนเนี่ยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมึงไม่มีใครสามารถที่จะควบคุมอะดรีนาลีนในช่วงท้ายเกมมึงมีประสบการณ์กันมาเยอะมากแล้วเพื่อนอย่าให้ต้องด่าเลยวันนี้จะด่าอาร์เนอร์เดี๋ยวไม่ได้ต้องด่าพวกมึงด้วยครับนักเตะทุกคนนะฮะ คือคำถามเลยว่ามึงเป็นอะไรกันวะช่วงท้ายเกมมึงโลกอะไรวะมึงไม่เคยเจอเกมแบบนี้เหรอวะ กูไม่เข้าใจวะ เหนื่อยใจจริงประเด็นที่3ครับไม่พูดก็ไม่ได้ครับลูกรักกักโปครับ บอกตามตรงว่านี่อาจจะเป็นประเด็นที่ต้องจับผิดกันแล้วนะครับมันไม่ใช่การแซวในโลกออนไลน์ของแฟนบอลอีกต่อไปเพราะว่าสิ่งที่เห็นในเกมนี้ชัดเจนแล้วว่าโคดี้กักโปกับเวลาในสนาม75นาทีเนี่ยแม่งไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย แล้วคนที่ส่งนักเตะลงไปก็คนที่รับผิดชอบครับย้อนกลับไปในช่วงที่มีข่าวว่ากักโปมีการบาดเจ็บต้องพักประมาณ 2-3 สัปดาห์ช่วงนั้นปรากฏว่าลิเวอร์พูลลงแข่งขันทุกรายการชนะทุกรายการและทุกเกมและตั้งแต่เกมกับอินเตอร์ในยูฟ่าเกมกับไบรตันในลีกและกับสเปอร์ในลีกแล้วก็ปิดท้ายด้วยเกมกับวูฟที่ชนะปิดท้ายแล้วก็ขอต้อนรับกักโปกลับเข้ามาสู่ทีมในเวลานั้นครับหลังจากที่กักโปกลับมาครับ ชิปหายวายป่วงทันทีคือจะไม่ได้โทษนักเตะอย่างเดียวนะฮะอันนี้บอกก่อนแต่ว่ามันตัวเลขมันไม่เคยโกหกใครครับสถิติเปิดเผยว่าหลังจากที่กักโปกลับลงมาลิเวอร์พูลชนะแค่2เกมจากทุกรายการคือเกมกับบาร์นลีย์ในเอฟเอคัพที่ลง90นาทีเจอทีมที่ต่ำชั้นกว่าแต่ก็ไม่มีทั้ง assist และประตูและเกมกับมาร์เซยที่ลงเป็นสำรองมายิงได้นาทีสุดท้ายนี่คือ2เกมที่ชนะครับที่เหลือในลีก5เกมครับกักโปเป็นตัวจริง4เกมทีมชนะ0แพ้1เสมอ4ครับไม่ต้องมานั่งไล่กันนะครับเอาเป็นว่าชิบหายวายป่วงกันเลยนะครับในเกมกับบอร์นมัธครับตลอดกว่า75นาทีในสนามเนี่ยบอกเลยว่ากักโปไม่มีส้นตีนส้นมืออะไรเลยนะครับสร้างความอันตรายอะไรแทบไม่ได้ไปเลี้ยงจี้ใส่เขาเขาแค่ยืนปิดมุมขวาก็จะเสียบอลคืนกับให้เขาแค่นั้นครับบอลหน้าเดียวสไตล์เดียวที่ใครก็ดูออกครับว่ากักโปจะเล่นยังไงวันนี้โอกาสยิง2ครั้งติดบล็อก2ครั้งถามว่าทำไมติดบล็อกก็เพราะว่าใครๆเขาก็ดูออกไงครับว่ามึงจะทำอะไรแล้วลองเปรียบเทียบดูประโยชน์ครับริโอเอ็นกูโมฮาลงมาแค่15นาทีเรียกฟรีคิกให้ทีมได้และกลายเป็นประตูตีเสมอเทียบกับ75นาทีของกักโปที่จ่ายทุกช่องหลุดให้ร็อบโบไปเปิดแค่ครั้งเดียวเนี่ยดูแล้วเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าใครมีประโยชน์มากกว่ากันแต่ เหมือนมีคนหนึ่งไม่รู้กูก็ไม่เข้าใจทำไมเขาไม่รู้ อย่างวันนี้ครับ เปลี่ยนคนเตะมุมปกติฝั่งขวาใช้กักโปกลายเป็นโซโบครับสุดท้ายทีมได้ประตูจากการเตะมุมเราไม่นับฝั่งที่ซาร่าเตะทิ้งเตะขว้างไปอีก 5-6 ครั้งนะครับวันนี้ซาร่าฟอร์มห่วยแตกพอกันเลยครับพอๆกักโปแต่ขอด่ากักโปก่อนเพราะซาร่ากูด่าเยอะแล้วคำถามที่ติดอยู่ในใจก็คือในเมื่อจะเล่นแผนเดิมครับการพักเอกิติเก้ที่เป็นดาวซันโวของทีมเนี่ยคืออะไรทำไมเลือกใช้โคดี้กักโปที่ฟอร์มเป็นแบบนี้และการเล่นในฐานะกองหน้าฝั่งซ้ายก็วิ่งมั่วสุดๆ press แดนบนก็แทบไม่ press คำถามคือทำไมต้องเป็นกักโปแล้วผู้จัดการทีมอย่างอาร์เนอร์ต้องตอบคำถามนี้ให้ได้มันเป็นญาติป้ามึงเหรอผีห่าซาตานตัวไหนมันเข้าสิงมึงนักหนาวะ มันเป็นญาติมึงเหรอ ไปค้นทะเบียนราษฎร์ที่มันใช่ญาติมึงไหม กูงงว่ะ ประเด็นสุดท้ายครับมันสมองชล็อตบอลครับผลงานลิเวอร์พูลตอนนี้มี 5 เกมในลีกครับเก็บได้แค่ 4 แต้มทำแต้มหล่นหายไป 11 แต้มทั้งที่ตามตารางเราไม่ได้เจอเกมไหนที่เป็นเกมใหญ่เลยแม่งมีแค่อาร์เซนอลเกมเดียวที่ผลแพ้หรือเสมอจะเป็นอะไรที่ยอมรับได้แต่ 4 เกมที่เหลือลีดฟูลแลมบอร์นมัธเบอร์ลี่เกมพวกนี้มันควรเป็น 3 คะแนนมันไม่มีข้ออ้างอะไรอีกแล้วสำหรับอาร์เนอร์ครับตอนนี้สิ่งที่จะพยุงการงานอาชีพของอาร์เนอร์ได้เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่ใช่พรีเมียร์ลีกไปแล้วตัวเจ็บเยอะแต่วิธีแก้ไขปัญหาของอาร์เนอร์ตอนนี้ก็งงไปหมดเสียความมั่นใจเสียทรงครับเกมนี้เปลี่ยนตัวงงมาก เริ่มครึ่งหลังเอาล็อบโบแทนเคอร์เคสโอเคเข้าใจได้อาจจะความกดดันหรืออะไรก็ตามแต่ฟอร์มเคอร์เคสมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแล้วคุณไปเปลี่ยนมันออกเปลี่ยนแดนกลางตัวออกบอลอย่างแม็กก้าออกทั้งที่วันนี้ก็เล่นได้ดีในฐานะคนขับเคลื่อนแดนกลางคอยออกบอลจากแดนหลังโอเคอาจจะเป็นเรื่องของสภาพความฟิตก็ได้ก็เข้าใจได้ถอยเอาโซโบที่ดีมากๆในเกมรุกวันนี้มาเล่นเป็นแบ็คมันจะยืนชิดประตูตอนไหนวะกูถามจริงวะนี่คือผลงานของอาร์เนอร์ครับแน่นอนเกมนี้มีรายละเอียดอย่างอื่นที่เขาเองก็ไม่ได้พลาดก็คือจุดเริ่มต้นจากฟานไดนั่นแหละครับแต่โดยรวมแล้วคนที่ต้องรับผิดชอบก็ต้องเป็นคุณเองอยู่ดีครับอาร์เนอร์ไอสถิติไร้พ่ายที่คุณดีใจกันนักกันหนาผมบอกเลยนะฮะไร้พ่ายไร้ราคาและไร้ค่าไม่มีประโยชน์ครับ เพราะไอการไร้พ่ายแบบหลอกๆแบบนั้นเนี่ยมันสะท้อนให้เราเห็นว่ามันก็แค่เอาตัวรอดไปวันๆแล้ววันนี้จบลงแล้วครับลิเวอร์พูลชนะได้เพียง 5 เกมจาก 18 เกมลีกหลังสุดผลงานกับทีมท้ายตารางห่วยแตกแน่นอนครับการตัดสินใจของบอร์ดในช่วงซัมเมอร์ก็มีผลกับการที่เราไม่สามารถคว้าตัวกองหลังมาเสริมทีมได้แต่คำถามคือขุมกำลังชุดของลิเวอร์พูลมันห่วยถึงขั้นที่ผลงานทำได้แค่นี้จริงหรือไม่หรือเป็นเพราะว่าคำสั่งและสไตล์การเล่นของใครที่พาให้ทีมมันย่ำแย่ได้ขนาดนี้ผมว่าแฟนบอลน่าจะตอบในใจตัวเองได้แล้วส่วนอาร์เนอร์ครับว่างๆลองส่องกระจกดูตัวเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ปัญหามันมาจากความคิดของคุณเองหรือไม่ถ้ารู้คำตอบดีก็หวังว่าหลังจากนี้จะแก้อะไรได้บ้างและถ้าไม่มีอะไรที่ดีขึ้นมาบางทีครับการบอกลาน่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับสั้นๆ แค่นี้ได้ใจความ แม่งด่าจนลืมขายของเลยเอานี่ไปเลยครับ Delic Sensitive Cream for Men ครับครีมทาไข่แห้งครับเอาไปทาไข่ให้คนใจเย็นลงนะครับเพราะมันจะเย็นมากคือมันเป็นครีมที่ไว้ดูแล คนขาหนีบคุณครับมันจะทำให้ข้างขาคุณข้างขาหนีบคุณเนี่ยมันไม่อับไม่ชื้นเหมาะสำหรับคุณผู้ชายอย่างพวกเรานะครับพกไปเลยตอนนี้เขามีโปรด้วยนะครับผมใช้อยู่นะครับดูแลลดการอับชื้นลดแบคทีเรียสะสมด้วยนะครับ Delic Sensitive Cream for Men นะครับตัวครีมเนี่ยมันเป็นเจลฮะมันเหมือนแบบพอทาปุ๊บมันแห้งไวมันเหมือนแป้งเลยผมใช้อยู่ตลอดและนี่ครับไข่ Grooming by ไข่ทิมเมอร์ครับวันนี้มีโปร Payday ด้วยนะครับวันนี้ของดีเลยนะผมบอกเลยนะนี่คือเครื่องเล็มขนน้องชายตัวดังที่ผมใช้อยู่มานานมากๆแล้วนะครับ2ปีกว่าแล้วนะครับสามารถช่วยคุณได้นะครับไม่บาดไม่คันไม่เป็นต่อแน่นอนนะครับตัวนี้ของดีจริงๆผมใช้มานานแล้วแล้ววันนี้คนลดแบบกระหน่ำจัดเต็มลดถึงวันอังคารนี้เท่านั้นนะครับรีบซื้อเลยครับไข่ Grooming by ไข่ทิมเมอร์ครับ Suzuki Fronx ครับนี่เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่สนับสนุนเกมเองมาอย่างยาวนานมากๆนะครับ Suzuki ตอนนี้ออกรถยนต์รุ่นใหม่กับรุ่น Fronx ครับและตอนนี้เขามีโปร Service Maintenance นะครับเริ่มต้น 2,999 บาทดูแลกันยาวๆนะครับคุณไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย www.suzuki.co.th หรือว่าไปที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศครับผมด่าไปเยอะแล้วนะครับคลิปก่อนหน้าวันนี้คงไม่ได้ด่าอะไรมากก็เล่าให้ฟังแล้วก็บวกกับวันนี้เนี่ยเสียงไม่ค่อยมีด้วยแล้วก็พักผ่อนน้อยเสียงก็ขึ้นจมูกอยู่เนี่ยจะต้องไปพากด้วยนะยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับอ๋อแล้วใครที่บอกว่าผมพากแล้วแพ้เนี่ยผมไม่ได้พากลิเวอร์พูลมาพักใหญ่แล้วนะครับ ก็แพ้อยู่ดีดีครับ ไม่เห็นเกี่ยวกับกูเลย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ อัปเดตข่าวลิเวอร์พูลแบบเจาะลึกโดยแฟนหงส์เพื่อแฟนหงส์เจาะตลาดสาดข่าวหงส์กับเกมเอง